สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเวฟ ร้อยสิบไอนะครับทรงเชงนะครับ อันนี้ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาซื้อมาทำนะครับ ซื้อมาทำในราคา สี่พัน บาทนะครับคันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับแต่มีเล่มนะครับคันนี้มีเล่มแต่ว่าทะเบียนหายนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีอาร์มนะครับ แล้วก็มี โช้คนะครับหนึ่งคู่นะครับ แต่ว่าล้อไปหามาเองนะครับ แล้วก็มีปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กก็ใช้งานได้นะครับ ลอง test แล้วนะครับดูนะครับ ก็จะมีโครง แล้วก็มีโช้คโช้คหน้าไม่มีนะครับโช้คหน้าไปหามาใส่เองนะครับ แต่ว่าโช้คหน้าทรงเชงมันต้องสั้นนะครับ ต้องไปตัดย่นลงมานะครับ ให้มันประมาณสักประมาณนี้นะครับให้มันเหลือ มันสัก นิดนึงนะครับ แต่นี้เป็นใส่โช้คเดิมดูทรงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องนะครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องยิงทรายนะครับ เนียนๆเลยนะครับนี่ ที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่า เครื่องเขาสวยนะครับ แล้วก็ดูครับเขาทำสีมา สีน้ำเงินนะครับ อย่างสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีฝา เจาะรูระบายมานะครับนี่ ทำสีมาแต่ว่าปัญหาของเขาก็คือว่าตรงนี้ตอนที่เขาใส่เครื่องแล้วมันกระแทกนะครับมันกระแทกโดน โดนปูนนะครับเห็นไหมสีแตกเลย แล้วก็มีตรงนี้ครับโดนไปเจ แต่ดูนะครับดูงานสวยนะครับ นะครับเดี๋ยวถ่ายดูใกล้ๆนะครับ จะซ้ายขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นชักเดิมนะครับ ส่วนเสื้อก็จะเป็นเสื้อใหม่ด้วยนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อ ลูกห้าสามนะครับนี่ แล้วลูกห้าสามก็คือผมไปหลบวาล์วนะครับเนี่ยไปหลบวาล์วตัวนี้เพราะว่าตอนแรกเขา ไม่ได้หลบวาล์วมานะครับ แล้ววาล์วมันใหญ่แล้ววาล์วมันชน อันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำห้าสามใส่วาล์วยี่สามยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ จะเป็นฝาใหม่มา อันนี้ก็จะเป็นยี่สิบสามยี่สิบเจ็ดแล้วทีนี้ปัญหาคือ ลูกมันเล็ก แล้วมันก็เลยชนนะครับ ปกติ ห้าสามเราใช้วาล์วเดิมนะครับ ถ้าใครท่านใดรู้ก็แนะนำผมมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำห้าสามวาล์วใหญ่นะครับ ถ้าเป็นสักลูกสักประมาณสักห้าสี่ห้าหกนี้พอดีเลย เพราะว่าเวลาเราหลบวาล์วไปปุ๊บขอบตรงเนี้ยมันจะเหลือเยอะนะครับ อันนี้ดูขอบมันเหลือน้อยมากนะครับ แล้วลูกสูบมันเป็นของแบบว่าธรรมดานะไม่ได้มียี่ห้อที่ดีอะไรนะครับ แล้วเวลาเราใช้งานไปกลัวมันจะแตกนะ เพราะว่าผมเคยทำมีโอนะครับมีโอลูก ซี บี แล้ว หลบวาล์วแต่ว่าไม่ได้หลบเยอะนะครับ แล้วขอบเนี่ยมันบาง แล้วทีนี้ ทีนี้ขอบขอบขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้มันแตก พอมันแตกปุ๊บ กำลังอัดมาหายนะครับนี่ตอนนั้นเคยทำอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นน่าจะปัญหาคือน้ำมันเครื่องมัน น้ำมันเครื่องมันเริ่มน้อยนะครับ น้ำมันเครื่องมันขาด แล้วก็ไปอัดแช่ไกลๆนะครับ แล้วที่มันใช้งานหนักตรงนี้มันแตก แต่ผมมองว่ามันไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมครับ ไปลึกนะปกติมันจะอยู่ประมาณขอบนี้นะครับ แล้วผมไปหลบเบาดันมา แล้วว่าจะลอง ลองดูนะครับ เพราะว่าวาล์วอันเก่านะครับคดเลยอันนี้ก็ไปซื้อวาล์วมาใส่ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าเป็นวาล์วเดิมเป็นไอไอดีเดิมนะครับไอเสียเดิมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าอยากทำให้มันติดก่อน แล้วก็จะมีที่เขาแถมมาก็มีกระลอง มีเรือนนะครับ เรือนก็ ประมาณยี่สิบแปดนะครับ ส่วนหัวฉีดก็ประมาณแปดรูเคนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่ๆว่าคุ้มไหมครับเนี่ย แต่ถามว่าหมดเยอะไหมครับ ก็ถ้าไปทำก็หมดเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องซื้ออะไรภายนอกมาอีกนะครับ แต่ว่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่รีบนะครับ ก็เดี๋ยวรอชม ติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ